กราบสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ ช่อง Mickey Musashi นะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน หมายนะครับ ที่ผมเคยตกกระสูบนะครับ ในหน้าน้ำนะครับน้ำมาเยอะๆนะครับแต่ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวครับเริ่มแล้งแล้ว นะครับก็เห็น ชะโดนะครับขึ้นจิบนะครับ เดี๋ยวจะมาลองตีดูนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับไปลุยเลยครับผม โอ้สูบว่ะ โอ้โห นึกว่าชะโด ตบเว้ย ปัดโธ่ สวยๆนะครับ ตัวเล็กๆ โอ้โหมันไม่ได้กัดนะครับ ตัวนี้ มันตบเหยื่อนะครับ นี่ ตะขอเบ็ดฝังแก้มนะครับ ลองดูต่อนะครับ จะมีตัวหรือเปล่า สำหรับปลาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้มันนะครับ ไปเติบโตนะครับ วันนี้ ก็ไม่ได้กะมาจะเอา ไปทำกับข้าวนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ มัน ไปโตนะครับ เดี๋ยว ครั้งหน้า กลับมามันจะตัวโตให้เราตกนะครับผม ไปไอ้หนู เชิญ ฝากทุกคนกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ